สวัสดีครับพี่บุญธรรมครับสวัสดีเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
นี่นะ
สวัสดีทุกทุกท่านด้วยครับเด้ออ่ะวันนี้ก็เดินทางมาอยู่ที่พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์นะครับ
เห็นบอกว่าในส่วนของน้องภูผาพี่ตามแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เพิ่นกะตายายเพิ่นมาฝากไปที่เคียงเนื้อนะครับ
อ๋
อืม
เพิ่นมาฝากบอกเพิ่นไปเก็บเห็ดอยู่ภูพาน
อ ครับ
อืม
เพิ่นก็เลยมาฝากบอกไว้นะครับสำหรับส่วนตัวบุญธรรมก็บ่ได้ไปตามนะครับ
ครับ
อ๋อ
เพิ่นบอก
เอามาฝากไว้
แม่นครับน้องภูผาบอกก็เด้อเพิ่นบอกแบบนี้
อืม
เพิ่นบอกฝากกับตายายมานะครับ
ครับ
ครับ
บอกตัวไหนล่ะพี่บุญธรรม
เพิ่นก็ให้แค่ตัวเดียวไหมครับ
งวดนี้ให้ตัวเดียว
แม่นครับ
ครับ
สามตัวบ่ชุดเดียวหรือ
แม่น สองตัวชุดเดียวสิไหมครับ
โอ้สองตัวชุดเดียว
ครับ
อืม
ตัวไหนครับ
น้องมาบอกจังใดเนาะ
เพิ่นให้สองหกตัวเดียวนะครับ
สองหก
สองหกตัวเดียว เพิ่นบอกแค่
น้องภูผานี่เพิ่นอยู่
สองหกตัวเดียว
อืม
กาฬสินธุ์
แม่นครับ
แม่นบ่
เพิ่นอยู่กาฬสินธุ์นะครับ
อืม
แต่ว่าเด็กคนนี้นะครับเพิ่นเวลาสวดมนต์สวดหยังเพิ่นจะสวดเป็นภาษาเขมร
อืม
พวกตายายฟังบ่รู้เรื่องเลย
อืม
เวลาเพิ่นเข้าห้องพระ เพิ่นจะอยู่ห้องส่วนตัวเพิ่นอยู่ผู้เดียว
อืม
อืม
จะมีพระมีหยัง เวลาเพิ่นไปไหว้พระจั่งซี้แหม
ครับ
ครับ
เพิ่นจะสวดเป็นภาษาแบบที่คนทั่วไปฟังบ่รู้เรื่องไหมครับ
อืม
แสดงว่าเพิ่นเป็นเด็กมีเส้นเนาะ
อืม
แม่นครับ
อืม
อืม
เพิ่นให้เพิ่นให้มาแล้วเนาะ
อืม
ครับ เพิ่นให้มาเด้อครับ
ยังสิตาม
เด้อ
เอา
มาอีก
แต่ว่าเพิ่นให้ตัวนี้นะครับ
อื
อ้าว
หึ
มข่อยหนีมา
เพิ่นให้ตัวนี้นะครับ
เออนี่มา
โอ้นี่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 
สองหก
เอา
ได้เวลาโชว์
ชัดเจนชัดเจน
นี่
อันที่สองเก้าเพิ่นว่า
ภูผา
เอาลงจักหน่อยสิพี่เบิ่งบ่เห็นหน้าโอ้นั่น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 เห็นหน้าแล้วโอ้คือสิเป็นคนหล่อจังซี่ล่ะครับพี่
ยานมันกลับ อ๋อครับ ครับ
งวดนี้แอดบุญธรรมบ่ได้ไปตามแต่
บ่ครับ แต่เพิ่นตายายมาฝากไว้นะครับ
อ๋อ เพิ่น
ว่าน้องภูผาบอกกันเด้อใช่ไหมครับ
เพิ่นผ่านมาเพิ่นเลย
แม่นครับเพิ่นเลยฝากบอก
ฝากตัวเลขตัวนี้ไว้
อืม
ครับ
ว่าน้องภูผาบอกตัวนี้
เพิ่นบอกตัวเดียวนะครับ สองหก แต่ว่าบุญธรรมน่ะกันไว้ให้คือหกสอง
ขยายความให้
อืม
แม่นครับ หายไปกลับไว้นะครับเพื่อมันปีนก็เออจะเป็นอาจจะเป็นสองเก้าเก้าสองนะครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกตัวเดียวอีครับ สองหกตัวเดียว
สองหกคือตัวเดียวน้องภูผาบอกจำนั่น
น้องภูผา
ครับ
นะครับที่เหลือก็คือเราขยายความกันเอา
ครับผู้
อืม
สองหก
นะเผื่อ
ใดอยากได้สามโตวมักตัวใดคอยมาจับใส่สองหกของน้องภูผาเอานะครับ
สองเก้าหกสองเก้าสอง
อืม
ครับ
อ่ะโอเคครับขอบคุณพี่บุญธรรมครับผม
น้องน้องภูผานี่เป็นเลขอันใดน้อค่ะ ฝันหรือว่าคำนวณของเพิ่น
ส่วนมากเป็นเลข เป็นเลขฝัน เพราะว่ายายเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ยายจะมาหาเพิ่นอยู่ตลอด
ค่ะ
ครับ จะเข้าบ้านบ่ได้ยายจะยืนอยู่หน้าประตูเพิ่นบอกเพิ่นจะฮ้องบอกเลย
อืม
เพิ่นมันจะมาบอกหลานเพิ่นใช่ไหมครับ
อืม เป็นเลขความฝันของน้องภูผาเข้ามากี่งวดแล้วเนาะค่ะ
แม่น โอ้ยนับบ่ถ้วนครับ แบบว่าถูกสามตัวตรงๆมาก็หลายงวดติดนะครับ
อืม
ที่เพิ่นตายายเพิ่นเล่าให้ฟังเด้แต่ว่าบุญธรรมก็ไปตาม ก็ได้มาอยู่สองสามเทื่อนะครับ
ค่ะ งวดนี้เป็นงวด
นับบ่ถ้วนครับมัน
นับบ่ถ้วน
ครับ เพราะว่าถูกติดต่อกันมาหลายงวดสำหรับงวดนี้เพิ่นบอกตัวเดียวนะครับสองหกตัวเดียว
สองหก
สองหกตัวเดียว
ตัวเดียว
ครับ
มาให้เบิ่งอีกจักรอบไหม
นี่เพราะว่าจดไว้อย่างดีนะครับ
อ่ะ
ค่ะ
อย่าลืมตัวเลขของน้องภูผา
อ่ะนี่ของน้องภูผานะครับเด็กมีเซนส์นะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวเด้อมึงเอาจัดๆเด้อ
ค่ะน้องภูผาเด้
อ่ะ
ครับ
อค่ะ ถูกนับไม่ถ้วนนะคะเนาะนับบ่ถ้วน
เพิ่นบอกแค่นี้สองหก
ค่ะสองหกแข็งแข็งเนาะค่ะเนาะ
ครับ ขอโชคดีเป็นน้ำกันเด้อครับเด้อ
มักกะจัดคัดกะผ่าน
ครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น